คู่ต่อมานะครับ คู่ที่สี่ของรายการนะครับ เวียเอนนี่มวยไทยปะทะกับกล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ สำหรับข้อมูลของนักชกนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับใครอยากจะดูข้อมูลของนักชกก่อนก็สามารถกดพอสได้เลยนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่สองนะจังหวะนี้ครับผมทางฝั่งเวียก็จับแทงเข่าอีกแล้วนะนี่นะเอราวัณหักคออีกแล้วนะโหตายแล้ว วันนี้มีแทงเข่าน็อกหลายคู่เลยนะคู่เมื่อกี้ก็แทงเข่าน็อกไปคู่นี้ก็แทงอีกแล้วนะไวอ่าเวียนะเอราวัณหักคอครับผมจังหวะนี้นะ เล่นเอาทางกล้าพยัคฆ์นั้นหลับยาวไปเลยนะครับผมในจังหวะนี้นะ นี่ครับผมโอ้ยเต็มคาราเบลเลยนะ บอกได้เลยคำเดียวว่า หมดทางสู้ฮะ หลับยาวเลยนะครับผม สำหรับคู่นี้นะครับผมก็เป็นทางฝั่งสีแดงนะครับเวียเอนนี่มวยไทยนะครับที่เอาชนะ Technical Knockout ไปได้ในยกที่สองนะครับโดยเวลาหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินาทีนะครับยินดีด้วยนะครับผม